สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับยามแรง ตะวันพลบค่ำครับขี่ตะเวนตกดิน สิบแปดนาฬิกาได้เวลาซักรอกครับ ฮะ ซักรอก โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ สิบแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ออมแอมนางเอกออมแอม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เพชรบ้านแพง
พ่อกันชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยูโร ครับเอาพาพี่น้องมาเบิ่งครับบรรยากาศมื้อนี้ครับ หกโมงแล้วครับฟ้ายังแจ้งจางปังอยู่เลยบ่มีเมฆมาหมอกมากวนจักก่อนเลยครับมื้อนี้มาเลยครับ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับมื้อนี้เห็นบอสโจโพสต์ว่าจิมี อุ๋งอิงครับมีเพลงไหมที่เป็นเพลงอย่างนั้นครับรอชมในกลุ่มปิดเลยครับ บัตรรายวันเก้าสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องครับ บัญชีเดิมเหมือนใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ หลายสามวันก็สองร้อยหกสิบบาทครับ บัตรเหมาหกวันก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือเก่าเหมือนเดิมสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดชีวิตนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง สถานที่ดีมากกากเลยครับเนี่ย เขาอยู่บ้านโคกซีครับ อำเภอเมืองขอนแก่น นะครับ กว้างใหญ่ไพศาลครับ อยู่หลังเซเว่นเลยครับพี่น้องครับ ทางมาบ้านโคกซีครับ เจ้าหน้าที่ไฟกำลังปรับเติมเสริมแต่ง ครับ อาจารย์เบนซ์นะครับ สุดยอดอีหลี ได้ยินข่าววันนี้เลยสดที่ตั้งฮอตบ้านฮักเห็นไหมโอ้ มาผ่านเลยว่าอาจารย์เบนซ์ไหม ถ้าไม่ได้คุมนี่เขาเขาว่าอีตั้งกัน ตั้งบ้านสัง ครับเอา บุคลากรบุคลากร ฝีมือดีอีกหนึ่งท่านครับอาจารย์เบนครับ เป็นจังบุญครับ ว่าส่งมาประทานมาให้ครับ ในเมื่อเราเจอวิกฤตครับมันย่อมมีโอกาสนะครับ ถือว่าแดงสีเสียง ครับ ลงตัว ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็พยายามพัฒนา อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับ มีอย่างดีมีอย่างแปลกใหม่ก็อยากเอาพี่น้องนำเสนอพี่น้องครับ กำลังเช็คสายสัญญาณเช็คระบบไฟ ที่ละมันบริเวณไปน้ำมูจังนะเพื่อกับว่าปรับแต่งให้มันต้องไปน้ำมูจังสิครับ นี่คืองานแต่ละวันนะครับ ย้ายที่ถอดเสียบ ติดตั้งถอด ย้ายที่ถอดเสียบติดตั้งอยู่เสียครับ เบิดปีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ นี่ทีมไล่สดจูดี้สตูดิโอกำลังติดตั้ง กล้องวงจรปิด <laughs> อันนี้ห้านกองจินะ
แม่นครับผ่านข้อเหรอ ทางทางเวทีครับ
อ๋อ ภาพเสียงคมชัด จูดี้สตูดิโอ โฟร์ เค เอช ดี พี่น้องของกลุ่มปิดได้เลยครับ ส่วนพี่น้องที่เตือนมาบ่มักอันนั้น อยากได้อันนี้อยากเปลี่ยนแบบนั้นอยากเอาอันนี้ครับทางทีมงานกับบ่นิ่งนอนใจนะครับ ที่พยายามเฮ็ดให้ถึก ใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนให้ได้หลายที่สุดนะครับบ่ว่าจะเป็นเพลงบ่ว่าจะเป็นโชว์ปรับโชว์ปรับสคริปต์ครับ อ่า ถ้าเมื่อใดมันบ่ทันได้ปรับสคริปต์ยังเป็นอันเก่าอยู่แสดงว่าเพิ่นทำโชว์บ่ทันครับเพราะว่ากลัวท่าเต้นที่เข้ากันแต่แต่ขนาดนั้นเพิ่นซ้อมอยู่กับซ้อมเป็นเดือนๆไว้ได้พี่น้องครับมาปรับ สคริปต์สมมุติหนึ่งเพลงจังซี่ กว่าคนที่เต้นถือกันเนี่ยครับเพิ่นก็ต้อง ซ้อมกันคักอยู่นี่ครับ คันเอามานำเสนอเลยเดี๋ยวก็สิว่าเต้นบ่เข้ากันเต้นบ่ถือกันอีก ครับโชว์ออกมาไม่สวยอีกครับ แบบโชว์ปอมแปมที่ว่าอีเปลี่ยนนี่ก็น่าเพิ่นก็น่าสิยังบ่ลงโตครับ ถ้าบ่ทันเพิ่นเปลี่ยนไปแล้วถ้าลำพังแต่เฮาสิร้องเพลงซื่อๆครับ เปลี่ยนได้ทุกมื้อครับถ้าบ่มีแดนเซอร์ ครับ คืออุ๋งอิ๋ง check sound อะเพลงนั้นเพลงนี้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เล่นได้นักร้องก็ร้องได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องใจเย็นน้อยนึงครับ ผู้บริหารเพิ่นบ่นิ่งนอนใจดอกครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งอันดีๆงามๆแปลกๆใหม่ๆ ไปเรื่อยๆครับ ครูปอเพิ่นก็เอิ้นลูกทีมเพิ่นมา blocking blocking อันนั้นอันนี้เพิ่นก็ซ้อมทุกมื้อ ซ้อมสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อค่อยได้นำเสนอหนึ่งโชว์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้อุ๋งอิ๋งว่าอีร้องเพลงใหม่จากอีเป็นเพลงเอียงครับผมก็ยังไม่รู้กันเห็นแต่บอสโจโพสต์ทั้ง Facebook นะครับ สวัสดีครับพี่ไอคิว เก่งมากเลย ลูกมาเล่นน้ำสองสามมือนะครับอยู่ใกล้บ้านครับ เหตุงานแนวนี้เป็นงานที่บ่ค่อยได้อยู่น้ำลูกน้ำเต้านะครับ ต้องให้ ปูให้ย่าพามาหาเอา ครับ วันนี้ก็พาไปเซ็นทรัลเพิ่นก็ดีใจหลายครับพาไปเซ็นทรัลไปย่างเล่นซื้อของเล่น ตามประสาเด็กน้อยครับ เอามาคิดฮอดบูใจที่ขาดที่กันแหละครับไปเดินโดนก็ได้ แต่เขาบ่มาเขาก็จักเอาเงินใส่เลี้ยงเขา ครับเฮ็ดจังได๋เขาอีชีวิตเขาก็ยี สมบูรณ์แบบในอนาคตครับเขาก็ต้องสร้างอนาคตไว้ให้ลูกครับ คือพ่อคือเมียเฮ็ดไว้ให้แต่ก่อนนั่นแหละครับ เขาก็ต้องเฮ็ดไว้ให้ลูกอีก เพื่อเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะครับสวัสดีพี่มอสครับ มาเลยครับมาได้อยากให้มาครับมื้อนี้ครับเขาอยู่ขอนแก่นอีกมือหนึ่งมือไปหนองคายครับทาบอ ครับหลังจากนั้นเขาก็จะเดินทางหยุดวันที่สิบเก้าครับเดินทางไปกทมอีกสามวัน นะครับ นับจากมื้อนี้นับจากเมื่อวานนี้ไปจนมาฮอดกทม เขาก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ หกวันบัตรเหมา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาเพิ่นสาวลอกลูกอย่าไปใกล้ ไปหาป้าหน่อยหน่อยไปสวัสดีครับป้าหน่อยยัง สวัสดีครับ
จุ๊บกอบ
อุ้ย <laughs> ไอ้นี่แคะคนไอ้พูดน้อยๆ
มาเร็ว เฮ้ยไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา
<laughs> พูดน้อยๆนี่แคะคน
ไหนเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ใครใครเต้นยังไงนะไหนเต้นให้กันหน่อยดูซิ
ไหนท่าเต้น
เอวเอวท่า ผู้สอนเต้นผู้สอนเต้น
<laughs>
วันนี้ผู้อื่นไหมวันนี้ผู้เป็นผู้อื่นไหม
ครับ วันนี้ ให้ขึ้นไปกรุงเทพเพราะว่าฉากหนึ่งมันอยู่เดือกว่าถ้ากรุงเทพเนี่ยมันฉากแรกมันมันเพิ่นเด็ดเซเว่นมันว่า ก็เลยว่าให้ขึ้นไปกรุงเทพเพราะมันเดือกโคตรย่านลูกบ่ได้นอน ครับ
อยากม้าไหล
ไม่เป็นยัง
เหลี่ยมตาไฟ
เอาผมจะพาพ่อไปไหน ฮะ อะไรนะ
ผู้สาวอยู่นั่นแหละ
ผู้สาวอยู่ไหน
ไม่มีทำแต่งาน หาผู้สาวที่ไหน
เออ เอาอุ๋งอิงมาแล้วท่านพี่น้องครับเอาคลิปต่อไปพ่อกันกับอุ๋งอิง ครับ คลิปนี้พ่อกับอุ๋งนนท์ไปแล้วครับ
จอดรถอยู่ข้างรถเขา
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ